บูมจะมาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของบูมบ้าง เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยหมดแล้ว คือเตรียมพร้อมแล้วบูมจะออกกำลังกาย ไม่ไหวอะทำไมมันเหนื่อยอย่างเงี้ย หวังมันไม่ไหววะท่านเนี่ยสิบ สิบ โอ๊ย
เป็นไงบ้างครับ
ฟรีพี prephim prephim Channel
Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบูมอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะบูมไม่ได้มาเรียไม่ได้มา reaction ไม่ได้มา recap นะคะ แต่ว่าบูมจะมาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของบูมบ้าง ก็ทุกอย่างก็เป็นประโยชน์กับชีวิตบูมแหละ แต่ว่าอันนี้เพื่อสุขภาพนะคะ คือว่าตอนนี้บูมแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยหมดแล้ว คือเตรียมพร้อมแล้วบูมจะออกกำลังกาย แต่ประเด็นคือถ้าบูมออกคนเดียวบูมรู้สึกว่ามันไม่สนุกไง <laughs> และอีกอย่างคือบูมอ่ะอยากชวนหว่องออกกำลังกาย แต่นางอ่ะไม่ค่อยออกกำลังกาย เพราะว่านางแบบพอตัดคลิปเสร็จก็จะมานั่งเล่นเกมไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแบบพอตัดคลิปเสร็จปุ๊บกูเล่นเกมอย่างเดียวไม่ออกกำลังกายตอนนี้ก็อ้วนเป็นหมูแล้วนะคะ ที่จริงอ่ะบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือมีเครื่องออกกำลังกายด้วย แต่ประเด็นคือไม่ได้ออกเลยค่ะ เหมือนซื้อมาตั้งไว้เฉยๆอ่ะ เดี๋ยวเอาวางก่อนให้ดูก็อึบนี่ เฮ้ยเนี่ยคิดดูอะซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้ออกไม่ออกขนาดไหนเนี่ยไอ้นี่ก็ยังมีนี่อยู่เลยอ่ะมีฝุ่นเข้ามาด้วยเนี่ยนี่เพิ่งดูดิ แล้วก็มันก็มีหลายอย่างนะ แต่บุ้มก็ไม่เคยออกกำลังกายกันเลยอ่ะ อันนี้มันน่าจะเป็นแบบที่ซิทอัพอะไรอย่างงี้ปะแล้วก็นี่อ่ะนัมเบลนัมเบลนัมเบล
เบล ดัมเบล
ดัมเบล แล้วก็มีดัมเบลเอาจริงหนักอันเนี้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีอันนี้อะไรอ่ะมันอยู่ในกล่องอยู่เลยไม่เอาออกมาเลยอ่ะอ๋ออันนี้เหมือนที่ขับมอไซค์อันนี้เป็นที่ขับมอไซค์ด้วยนะคะ บึ้นบึ้นบึ้นอย่างเงี้ย อะไรอะอะไรอีกอ่ะอุ๊ยนี่อะไรมันคือแท่นเหล็กอะไรเอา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 พี่เมียเข้ามาร่วมเฟรมอ่ะเข้ามาลูกมามาอ๋อพี่เมียอยากร่วมเฟรมกับมามีอ่ะเอ้ยไม่เลียเลียทำไมคะมันสกปรกนี่ฝุ่นเต็มไปหมดเลยลูกเอ้าอยู่ดีอยากอ้อนอ้อนเฉยเลยอ้วนโอเคเดี๋ยวมามีแนะนำเครื่องของออกกำลังกายก่อนโอเคโอเครักรักรักเนี่ยค่ะแล้วก็มีอันเนี้ยแต่บุมไม่แน่ใจว่าใส่อะไรอ๋อบุมรู้แล้วใส่อะไรโอ้โห แต่ละอย่างอึ๊บเนี่ยมันใส่อันนี้หรือเปล่าวะน่าจะมันใส่อันนี้ปะเนี่ยไอเนี่ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะมันคือดัมเบลเหมือนกันปะอันนี้มันอันนี้มันคือดัมเบลเหมือนกันเนาะอ๋ออันนี้เอาไว้ใส่ดัมเบลเฮ้ยนี่สามกิโลเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตอนนั้นคือหว่องอะซื้อมาค่ะแล้วทีเนี้ยคือหว่องอะบ้าไปพักนึงเลยตอนนั้นหว่องแบบมีกล้ามเหมือนกันนะดูแบบว่ากล้ามใหญ่งี้เป็นคล้ายๆ
ดัมเบล
The Hulk เบาๆแต่ตอนนี้มันเหมือนแบบอาแปะแล้วอะ <laughs> หุ่นหว่องเป็นอาแปะแล้วว่าไม่ได้แล้วเดี๋ยวแปะรูปให้ดู นี่นะคะแล้วก็นี่มันก็มีอะไรอีกอะบุมดูไม่เป็นอะไอ้พวกนี้มันคืออะไรวะมันทำไม่เป็นทำไงดีอะ เอางี้เดี๋ยวบูมจะอยากออกกำลังกายแต่ว่าบูมไม่ออกคนเดียวแน่ๆเดี๋ยวบูมไปให้หว่องไปชวนหว่องมาออกกำลังกายด้วยจริงๆหว่องมันก็นั่งเล่นเกมอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เล่นเกม
อะไร
คืออะไรทำไมเล่นเกม
ทำไมอะ
ไม่ใช่คือดูสภาพ
เราก็ต้องขึ้นแรงหน่อย
หว่องเหนียงออกแบบสุดอะ
บุ้งก็อย่ามาถ่ายสิ
จัง
ทุเรศ
คือ สามสี่ ปีที่แล้วบูมจำได้ว่าหว่องอะบ้าออกกำลังกายบ้าบ้าบ้าฟิตเนสมากอะจับมีกล้ามอะไม่ได้เป็นแบบผู้ชายมีกล้ามเยอะแบบมีเนื้อด้วยแล้วก็มีกล้ามเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันดูแบบดูเท่อะ
ตอนเนี้ย
แล้วตอนเนี้ย
อย่า
ไม่ออกเลยหัวเราไม่ขำอ่ะออกกำลังกายกันไม่เครื่องออกกำลังกายอะเธอซื้อมาทิ้งไว้อะซื้อไว้ตั้งนานแล้วทำไมไม่ออกกำลังกายกับเราบ้าง บอก
คิดไม่ออก
เร็วๆไป
ทำอะไรออกกำลังกาย
ออกกำลังกายกับเราวันนี้เราจะมาออกกำลังกายให้ทุกคนดูกันนะคะเราจะทำรายการใหม่ค่ะ
รายการอะไรคิดชื่อรายการยัง
รายการนี้จะเป็นรายการใหม่ชื่อว่า WORK OUT โง่ๆนั่นเอง
<laughs> เธอตั้งชื่อโง่ๆมากอ่ะ
คือ ก็ไม่รู้อ่ะ
นี่คิดสดตอนนี้เลยปะเนี่ย
ก็คือบูมกับบอกนะคะเมื่อต้นปีเนี่ยได้เขียน New Year Resolution ไว้นะคะว่าปีนี้จะทำอะไรบ้าง
จริงๆปีนี้ไม่ได้เขียนเขียนปีที่แล้ว
เขียนไปที่แล้วเออ
จนถึงปีนี้ยังไม่ได้ทำเลย
เออใช่เอาเวลาไปทำอะไรหมดบูมก็อยากมีกล้ามหน้าท้องส่วนหว่องอะค่ะบูมอะรู้สึกว่าหว่องอะอวบขึ้นตั้งแต่
ก็ไม่เท่าไหร่นะเธอ
เพื่อนที่เรียนด้วยกันอะเรียกหว่องว่าอมยิ้มเออ
จริงๆเราไม่ได้อ้วนนะแต่ว่าเราแค่คอเลสเตอรอลสูงเฉยๆ
<laughs> นั่นแหละค่ะแล้วคือวันนี้บูมก็เลยจะมาเริ่มออกกำลังกายกันถ้าสมมติไม่ออกวันนี้ก็ไม่รู้จะออกวันไหนมันก็จะผัดไปเรื่อยผัดวันประกันพรุ่งโดยที่ไม่ได้ทำอะไรกันสักทีอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ มันต้องทำทันทีเว้ยคิดแล้วต้องทำทันที
มาใช่ ถูกโอเคงั้นเดี๋ยวเรามารีบมาออกกำลังกายกันดีกว่าแต่ว่าบูมจะให้หว่องสอนบูมออกกำลังกายนะคะ
ไป เท่าที่ศึกษามาเขาบอกว่าถ้าเราจะลดไขมันได้ดีที่สุดคือเราต้องเล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก่อนก็มีขากับหลังตอนนี้เราเล่นขาก่อนแล้วกันเอาอันนี้เบาๆกากๆสี่โล
อันนี้มัน
เดี๋ยวเราจะให้บูมลองเล่นแบบกากๆสี่โลสควอตหนักแล้วเนี่ยจริงๆไม่ได้ออกกำลังกายนานประมาณปีนึงนะที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยง่ายๆจับอันนี้ไว้ใช่ไหมบูมเสร็จแล้วก็ สควอตลงไปอย่างนี้
ทำไมเก่งอ่ะ
สิบสองทีแล้วกัน
อืม
โอ้ยเมื่อยแล้วอ่ะ เออเหนื่อยแล้วอ่ะบูมมาทำ เหมือนแทงปลาไหลอ่ะเหมือนแทงปลาไหลอ่ะ
สุดไหมไม่สุด
สุดดิ
หนึ่งสองสาม นี้เหรอ
ไม่ต้องขย่ง
ถึงว่าลงไปนี้เลย
เออนั่นนั่นสุดไปมั้ง
ก็นั่นดิไม่ต้องสุดมากหรอ
ลุกขึ้นนะเออลงไป
นี่เหรอ
เออ
สอง หนักแล้วอ่ะสาม
เออดีดีดี
สี่ โอ้เก่งนะคะ เฮ้ยเจ็บอ่ะ
เฮ้ยดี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  หลังตรงๆอ่ะ
สี่โอ๊ยว่องมันปวดตรงเนี้ย
เป็นไงบ้างครับ
เนี่ยปวดตรงเนี้ย
ต้องปวดดิ
มันมันมันตุบมันเป็นเส้นนะเฮ้ยตอนนี้เหงื่อออกแล้วต้องอาบน้ำเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้ต้องไปเที่ยวต่อนะ
โอเค
ไม่ไหวอะ
ทำสามยก
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงผัดกันทำสามยก นี่ครับใครอยากดูตูดบูม
เฮ้ยหว่องแค่นี้ก็ออกแล้วเอาพัดลมผ่านมาทางนี้ไหม
ไม่ได้
สิบ สิบ พอ
ก็เมื่อกี้ครับเล่นเสร็จท่าแรกลองลงไปนั่งดูตะคริวจะแดกครับ
ตะคริว ดูดิตรงเนี้ยมันเจ็บไปหมดเลยอะ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้ดัมเบลหรืออะไรแล้วเราจะแบบเล่นแบบเป็น bodyweight ธรรมดาพอนะครับโอเคท่าต่อไป มาท่าต่อไปที่ผมจะให้บูมเล่นก็คือ เล่นขาเหมือนเดิมท่าเมื่อกี้นี้มันได้กล้ามเนื้อตรงนี้นะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันเอาจริงคือเราไม่ได้มีความรู้เรื่องการออกกำลังกายนะเหมือนกับชื่อรายการคือ
อ่า
work out โง่ๆนะครับผม <laughs> คือมันได้ขาท่อนบนนะครับได้ก้นอะไรเงี้ยซึ่งท่านี้ท่านี้ได้อะไรวะท่านี้ได้อะไรก็ไม่รู้อะ
ได้เมื่อยอ่ะ
ก็คือเรายกเข่าขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ยืดขาไป
โอ้ย
ปึ๊บ
โอ้ยพอ
โอ้ สุดยอดเลยอะ เราต้องยืดให้มันตึงนะแต่ว่ายืดได้แค่นี้ตอนนี้ เออโอ้ สี่ ห้า หก เจ็ด สองโอ้สิบสอง เชี่ย ข้างหนึ่ง หนึ่งยืดตึงไม่ได้อะเส้นมันแบบ
ก็หวังไม่ออกกำลังกายอะครับ
ต้องขึ้นช้าๆนะเราห้ามเบี่ยงมันขึ้นไปโอ้เออเออเออไม่ไหวแล้วสองโอ้ โอ้
ดูช่องอะไรอยู่อะ
ฟิตจังชั่น
อ๋อฟิตจังชั่น
ครับผมจัดไปยกเข่าขึ้นมาข้างหนึ่ง
ยังไงวะต้องติดอันนี้ไหมหรือไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
อืม
ไม่ได้เตะออกไปแบบเอาเข่าเข่าอะ เข่าเอาไว้อย่างนี้ เนี่ยเนี่ยอย่างนี้เหยียดเหยียดขาไป ปึ๊บแล้วกลับ เอามือประคองไว้ก่อนก็ได้แรกๆเอาหน่อยเร็ว อ่าประคองไว้พยายามยืดให้ตรงอย่าอย่าอย่าเร็วช้าๆ ค่อยๆลง เออ ไปไปต่อ
เราเนี่ยเราต้องไปเที่ยวต่อนะเว้ย
เออไปต่อต่อ
หวังมันไม่ไหววะท่านเนี่ย โอ้ยเรียนหน้าศิลป์เนี่ยทำไมถึงไม่ได้วะ
ทำสามยกนะครับผมยกละประมาณสิบสองถึงสิบห้าทีตะคริวจะแดกอ่ะ โอ้ เชี่ย โอ้จะตายอ่ะ เฮ้ยกินน้ำแล้วเหรอ
ร้อนมาก
โหดูตู้เย็นดิโคตรรกเลยโหอะไรวะเนี่ย
เอาไงเอาไง
อะไรคือความเป็นแม่ศรีเรือนวะ
อ่ะอ่ะเห็นปะ
เออโห จะทำอะไรก็ทำเร็วๆดิ
ไม่ไหวอะบอกมันร้อนอะ
แล้วมึงจะมาเปิดตู้เย็นเพื่อมาตากแอร์
ให้เออใช่
บ้าวะเนี่ย
ขอขอของเราชุดกำลังใจก่อน
ฉันปล่อยให้เธอได้ไป ไปให้ไกล โอกาสสุดท้ายที่จะให้เธอไป ไปให้ไว อยู่
ดูได้ไหม อืม ไม่ไหวอะทำไมมันเหนื่อยอย่างเงี้ย
รู้สึกไงบ้างครับผ่านไปสองท่ารู้สึกไงบ้างครับ
คนแบบคนไม่เคยออกกำลังกายเนาะนานๆทีจะออกกำลังกายอะคือตอนนี้แบบ ล้าไปหมดเลยอะเพลียมากอะ
อ่ะเดี๋ยวท่าต่อไป
ว่องว่องจริงเหรอ
เอออย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะเล่นขาโดยที่ไม่ใช้ดัมเบลนะ
ถามเราสักอย่างหรือยังถามเราสักคำยังตอนนี้เราเหนื่อยมาก
เอ้ยเธอเป็นคนชวนเราเองนะ
ชวนเธอแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้อะ
เธอเป็นคนชวนเรา เธอชวนเราเธอต้องไปให้สุด
วันละวันละท่าได้ไหมอะเราค่อยขยายทีละอันทีละอัน
หุยวลท่าจะทำทำไมวะท่าต่อไปครับท่านี้เราจะเล่นหลังขาตรงนี้นะ
นอนเลยแล้วก็นอนเลย
ซึ่งวิธีการก็คือ เราจะ อึ๊บลงไปอย่างเงี้ย
planking เหรอไม่ใช่
ไม่ เล่นหลังขาไง
อืม
เกร็งอย่างเงี้ยให้มันให้มันเกร็งหลังขาเราก็ไม่รู้เราเล่นถูกหรือเปล่าอ่ะเราก็ดูเขามาให้มันค้างไว้
แต่โยคะอยู่ข้างบนอ่ะ
เอออย่างนั้นอ่ะลงไปให้แบบเกือบสุดอ่ะแต่ไม่ต้องสุดอ่ะให้มันได้เกร็งเอาขาติดติดกัน
อันนี้ได้อันนี้ทำได้
ไม่ต้องไม่ต้องเกร็งเท้าอ่ะนะเออปล่อยลงไปแล้วลงไปอีกเออให้มันเกร็งเกร็งหลังขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเกร็งไหมไม่เห็นเกร็งเลยนิ่มโอเคได้อยู่อ่ะเกร็งเอออย่าเร็วลงไปอีกปลายเท้าอ่ะ เออ กี่ทีละ
สิบสองสวัสดีค่ะ
อืมเร็วอีกให้
โอ้ ยพรีเมียมช่วยมามีด้วยลูกพรีเมียมช่วยมา ช่วยช่วยลูก มากอดกันเร็ว
ท่าต่อไปครับทุกคนเราจะออกกำลังกายก้นก้นตรงนี้ท่านี้ก็ง่ายๆครับ
อืม
แบบไม่ต้องมีดัมเบลก็ทำได้
อืม
ยกตัวขึ้นมาป้าบ
โอ้ย
หนุ่มๆหลายคนน่าจะทำเป็นอยู่แล้ว
ทำไม
นี่ไง คือมันดูโง่ๆนะแต่แม่งแบบโคตรโหดแบบตูดนี่เก่งไงเออมันดูปัญญาอ่อนไหม
อ่อย อืม
เดี๋ยวบูมต้องลอง
แนว
เออ เก้าสิบโอ้ยขาสั่นเออ
โอ้ ยไม่ไหวอ่ะลูกช่วยมามีด้วย
โอ้ ทุกคนครับมันสุดยอดมากจริงๆท่านี้
อะไรนะ
ตอนแรกที่ผมดูใน YouTube ว่าแบบออกกำลังกายขาหรือก้นอะไรเงี้ยแล้วมันมีท่านี้ผมแม่งคิดว่าแม่งดูโง่ไงไม่รู้อ่ะ
อะไรเนี่ยโง่ไหม
แล้วกูจะเอาไว้ ออกกำลังกายโชว์ดีไหมอะไรเงี้ยความจริงคือแม่งโหดมากโหดมากอ่ะบูมลอง
เธอเราไม่ไหวแล้วเราเพลีย
มีหมอนด้วยมีหมอนด้วยอ่ะนี่สบายสุดเลย
อย่างนี้เหรอ
ยกตูดขึ้นมา
งี้เหรอ
เออ
เห็นเป็นไรเลย สอง
เป็นไงเป็นยัง
สิบ สิบ โอ๊ย
เป็นไงบ้างครับ ท่านี้ปัญญาอ่อนไหม
โอ๊ยแล้วเธอเราเหนื่อยแล้วอ่ะ
เธอเป็นคนชวนเราเอง เพราะงั้นเธอต้องรับผลกรรมที่เธออยู่ดีไม่ว่าดี อาจหารมาชวนฉันออกกำลังกาย
เราปวดอ่ะ ก็ใช่
เริ่มไปงอแงแบบเนี้ย ตอนแรกเห็นเราคุยกับกล้องนึกว่าจะแน่กระจอกที่เป่ง
แน่แน่แน่เดี๋ยวไปเดินดึงเหงื่อแต่ละคนอ่ะนี่คือ
ในกล้องมันไม่เห็นนะเหงื่อแตก
ในกล้องมันแต่ที่จริงมันเหงื่อแตก
แต่จริงๆจริงนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ว่าวันแรกเราก็เบาๆกันก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เดินไม่ได้
เออวันแรก คืออันนี้นะคะเป็นวันแรกการ work out โง่ๆของเรานะคะอาจจะแบบว่าไม่มีที่รองยังไม่พร้อมอะไรมากนะคะเพราะว่าที่รองเกียจเอาลงมา
คือมีไงแต่ขี้เกียจไง
มีแต่ขี้เกียจ
อะไรคือการเตรียมพร้อมจะมาถ่ายคลิปออกกำลังกายแต่ไม่เตรียมอะไรมา
เออ อ่ะไม่เป็นไรคลิปออกกำลังกายต่อไปเตรียมพร้อมเนาะ
เธอเตรียมไหมเธอเตรียมไหม
เอ้ย
นี่เป็นโปรเจกต์ของเธอ
เอาเหรอ เธอแต่เราเหนื่อยแล้วว่า
วันนี้ที่เราเลือกออกกำลังกายขาก่อนเพราะว่าเหมือนขาเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่สุดมีกล้ามเนื้อมัดเล็กๆรวมกันหลายอัน การที่เราจะแบบ burn ไขมันได้เยอะที่สุดคือเราต้องออกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ มันจะเผาผลาญได้ดีกว่า เพราะงั้นเราก็เลยเริ่มต้นด้วยกล้ามเนื้อมัดใหญ่ แต่พรุ่งนี้ก็น่าจะเดินไม่ได้
ระบม
นี่แค่สี่ท่าเอง
ไม่ไหวจริงนะคือคือบูมอ่ะบางคนอาจจะแบบเอ้ยทำได้นิดหน่อยนู่นนี่นั่นแต่คือบูมอ่ะนานๆทีบูมจะออกกำลังกายใช่ไหมพอออกทีแล้วเฮ้ยเส้นยึดมากเลยอ่ะไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเส้นมันจะยึดขนาดนี้
อ่ะก็วันนี้ก็เบาๆสี่ท่า
อืม
จะได้ไม่แบบทรมานเกินไปทั้งผมทั้งบูม
หรอ หรอ
ใช่ แล้วก็จะบอกว่าคือเป็นการออกกำลังกายโง่ๆที่บ้านนะครับผม เหมือนชื่อรายการครับ Work Out โง่ๆใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะออกกำลังกายส่วนไหนกัน เดี๋ยวบางวันเราอาจจะออกไปวิ่งข้างนอกบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าเอาไว้ก่อนวันนี้ก็มีแค่นี้ใครชอบก็กดไลค์กด
อ่า โอเค
subscribe ด้วยครับ
<laughs> เหนื่อยแล้วไม่พูดแล้วเธอพูดเลย
บาย